แต่งหน้าเสร็จแล้ว เหลือรอ
โอ้ย
ถ่ายเลย
นี่พาสเทลมึงเหรอเงี้ยมึงเรียกพาสเทลเหรอเงี้ย
ไอ้เหี้ยมันเขียนน่ะไอ้สัส
บอกเลยมึงเอา
ก็คือ ย้อมน้ำเงินเนาะ แต่ไม่งออกดำๆอ่ะ ดูดิ มันเปื้อนน้ำยาม่วงด้วยแหละแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราถ่ายมีเสร็จก็มีแข่งต่อ วันที่19 กันยา 97หรอแล้วแข่งวันที่เท่าไหร่นะ เออ กูหลงชอบหลงวันกับสเตคิดสัส
โอ้โห ร้อนใช่ไหม
ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศถ่ายมีด้วยอะไรด้วย
เอาไว้ แต่มีแล้วอีกคู่หนึ่งใคร รวมไปเท่าไหร่เต้
โจบิวตี้บล็อกเกอร์อีกแล้ว
เท่ากัน
แต่งหน้าให้ทุกงาน
ต้องทำต่างหากต้องไปรับอีกต่างหาก ไม่พอไงไม่พอมันต้องได้ใช้
กล้องกูหลอกดีว่ะไอ้เหี้ย หลอกชาวบ้านมากอะ
น้ำตาล
มีคนแอบถ่ายกูอะ
อุ้ยนั่นน่ะผู้หญิง
มีคนแอบถ่ายกูอะ
ลืม
ลืมแล้ว
จะปิดให้หมด จะไม่เห็นหน้ากูตอน
ปิดหน้าเหรอ
กูพัง ใหญ่นี่
เฮ้ย
มึงเอาออกนะ
เอาออกแล้ว
ออกทำไม
เฮ้ยมันไม่เอาออก
กูดูดำ
เอ้าใครอยู่หน้ากล้องมันจะ
เออหน้ามึงไบค์กับกูอีกไอ้เหี้ย
ความเป็นจริงเหรอไอ้เหี้ยกูดังกว่าพี่อีกไอ้สัส
มันโฟกัสที่อะไรวะ
คน
คนที่อยู่ข้างหน้าสุด
เออน่ะถ้าพี่อยู่ข้างหน้า
นั่นมัน
กดเจ้าบ้านดีกว่า
ล่วงนะ
มึงก็จะล่วงแล้วเมื่อกี้
ล่วง
มาป่วนแล้ว เสร็จแรกก็จะว่างๆนิดหน่อย
ตอนถึงวันแรก
มีไม่มีหรอก มีร้อยเลย
ต้องใช้แป้งที่ดอกของมัน
กล้อง คือกล้อง
มันคือกล้อง
เออ
ใช่ว่าโจบิวตี้บล็อกเกอร์
บอส
เฮ้ย
รอ
แต่มันใส่
พี่บอส สวยแบบฟิลเตอร์อวตารเบไอโกะโลตูลิงจูลานุเยว
ไม่เข้าใจ
เนี่ยวะ
เฮ้ย ออกปลั๊กอยู่นั่น ใครเสร็จแล้วจะทำผมปะ
อะไร
เออไม่ได้
ยัง
ทำอะไรกันวะ
มันเมื่อกี้ที่มัน
ทำผมกันดีกว่าวะ
ที่มันปิด
ตรงไหน
ไม่ค่อยต่างจากเดิม เฮ้ยแต่ข้างหลังสวย ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จแล้ว สภาพคือ
หาหนังบางๆแล้ว
ตอนนี้ก็คือรอ import ไฟล์ที่ถ่ายวันนี้ลงคอมก่อน แต่มันมีปัญหาหน่อย ก็เดี๋ยวน่าจะ
ยังไม่แน่ใจ
ตัดไปช่วงใกล้ๆแข่ง
ไปก็ได้อาจจะแบบไปกินที่ห้อง เราให้โจไปเจอที่ห้อง
เจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือ ไฟล์ที่ถ่ายไปเมื่อวานอะของกล้องตัวหนึ่งเสียหมดเลย ก็เลยแบบว่าวันนี้ก็คือมาถ่ายซ่อม นั่นเอง โอ้โคตรสวยเลยเพราะจริงๆวันนี้ต้องมีซ้อมใช่ไหมแต่ทีเนี้ย ไฟล์มันเสร็จ ไฟล์มันดันเสีย ที่เราเลยก็ต้องมาถ่ายซ่อมกันใหม่ก็คือได้เปลี่ยน location นิดหน่อย วันนี้ก็คือได้มาถ่ายที่BTS ช่องนนทรี ล่าสุดตากล้องกูมาแต่งหน้าแล้ว
เป็นทุกอย่างให้วงแล้ว
รู้ว่าบอกให้บอสเลย
หาพอยยังไม่ดู
แต่คนที่นี่ก็เยอะอยู่
ใช่ คนก็เยอะอยู่นะ
คนมาซ้อมนี่ก็เยอะอยู่
อย่าเอากล้องมาดิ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  มาทำอะไรวะ มาทำอะไร เดินเล่น
มาเดินเล่น
แน่ใจ กูให้พูดอีกทีนึง เก๊กไอ้สัตว์ไม่ถ่าย เดี๋ยว มันหลอกมันใส่ไม่ถ่ายแม่ง
ถ่ายคนไปเยอะๆพี่
ถ่ายไว้เยอะ มีโอกาสถ่ายก็ถ่ายก่อนที่กูจะลืม
ใช่ ยิ่งขี้ลืมเลย ที่บอกน้อยนี่ไม่ใช่อะไรลืมถ่าย
เออ ลืมถ่าย
สุดยอดพี่
นี่ ต็อกบิวตี้บล็อกเกอร์โอเค
คนในกระจกก็สวยมากเลยครับ สวยแล้ว
พี่วอดเหรอ
ใช่
โอ้ไอสัตว์ไม่เฉียบเลย แมมนะจ๊ะแมมนะจ๊ะ อันนี้อันนี้อันนี้มีแมมมีกัดปากกันนะ เฮียสุดกัด โอ้ความโคตรแตก หน้าพี่ตอกแย่งซีนมาก
เอาไปแล้ว
กายแต่งอยู่
ไม่คนทำผมอ่ะ ไอ
และนี่ คือเวลาที่เจ้าของช่อง ต้องทำผมนะฮะ
สเปรย์ไม่มีเหรอ ไอสัตว์ไม่ใช่จูเนียร์ไม่เอา จูเนียร์ไม่เอาจริงนี่ เออเนี่ยแหละได้แล้ว
เรียนโฮมสคูลแทน
ออกน้ำเงินแล้วเนี่ย เมื่อวานอ่ะมึงน่าจะเข้าห้องน้ำไปสระสัก3-4 รอบ สระผมอ่ะ หน้าวันนี้น่าจะน้ำเงินนี่มันออกน้ำเงินแล้ว
พี่หันทำไมเมื่อวานก่อนผมไปอ่ะ
ในกล้องออกเขียว
ตาหกรอบเลยนะ เพราะตาแรกไม่หนักกว่านี้ฮะ
ในกล้องออกเขียว
เขียว
เออมันก็ยังดีกว่าดำแล้วกันอ่ะ เขียวกับน้ำเงินมัน
ไหนคนวะ
ก็ถ่าย
มีแต่เสียง
พออยู่ในกล้องฝนไม่มีเลย เนี่ยอยู่ดีฝนตกอ่ะ ยังเซ็งเลย เสียดายเสียดาย คือตอนนี้ทุกคน เป็นวีเจกันอยู่สองคนนั่งไป ตอนนี้ก็ถ่ายฟุตเทจอีกรอบอีกแล้ว ก็คือคราวที่เราไม่ได้ถ่ายลืม เบื่อหน้ามันเห็นหน้ามัน
มาถ่าย
อะไรเนี่ย
อะไร
ฮะ ถ่ายอะไร
Vlog
ฮะ
ถ่าย vlog
หน้าวอกเลย
ถ่าย เล่นกูแล้ว
บอกแล้วอย่าถ่าย ถ่ายเลยไหม
ถ่ายเสร็จแล้ว เออ
แล้ววันนี้ขาวอ่ะ
กล้องกูดีไงพี่
ไม่รู้หรอกตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
ไหนนะ
<laughs> ได้อยู่ยาว ถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวรอดู MV คลิปว่าจะปล่อยวันไหน ปล่อยวันไหนวะ พี่ตีคลิปเราปล่อยวันไหนวะ คลิปเราปล่อยวันไหนวะ
วันนี้30
วันนี้30
ที่หนึ่งไอ้ปีหนึ่งที่อะไร วันที่หนึ่ง
ปีหนึ่งเฉย ฝากดิ
พิชานะช่องเพลงนะฮะตรงนี้นะฮะ ไปฟังได้เพลงเพราะเพลง
เพราะอะไรถึงร้อง
จังหวะนี้เอฟเฟกต์ต้องมาแล้วนะ
เด็กหลังกล้องเต้นเด็กหลังกล้องเต้นเลยจ้ะ
ล้อหลังเต้นได้เหรอ
คือตอนนี้รอทุกคนเขาถ่ายแล้วจะเสร็จ มีอะไรจะฝากไหม
ฝากค่าเลี้ยงดูหน่อยนะครับผมพอดีว่าวงจนมากนะครับผมสามารถบริจาคทุกอย่างมาได้ข้าวน้ำ อะไรต่างๆนะครับของสาธารณูปโภคนะครับผม ฝากมาได้ครับผม
ผ้าป่ามัน คือคนนั้นถ่าย ไอ้เครอว่ะรอว่ะไอ้เค
ได้เหรออีตี้
ไอ้เคหน้าตึงว่ะ เฮ้ย เฮ้ยมือว่ะมือลอยว่ะ ไอ้เคยิ้มว่ะยิ้มว่ะเฮ้ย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  เฮ้ย นั่นเนี่ย
อีตี้ลองทำสาวกว่านี้ดิ ทำสาวกว่านี้ยอสั่งมันสาว
ขอแบลกรุบ
ขอตูดพี่ มึงเอานิ้วโป้งจิก ไม่กับ กระโปรงกางเกง
กางเกง
เปิดเสื้อข้างนอก
ถอดซิปด้วย
เออ
เฮ้ย
แบบ
ไอ้ยเก้เอ้ยอะว้าวว่ะว้าวว่ะไอ้นี่ โชเล็กโชเล็ก
จิตแหว เขียวอ่ะ
ไอ้ ตึงว่ะตึงว่ะ
ตัดมาเขียวอ่ะ เจ็ดแหว
ใช่อะมันอะไรนะ
แหนมประโยชน์
ไอ้เคไอ้เค ไอ้เคไอ้เคตึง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  ไม่รู้
ฮะ เดี๋ยวเขาอยู่กับช่องจูเนียร์พาทัวร์
ใช่แล้วอยากจะบอกว่า โดนใช้ถือกล้อง
เจ้าของกล้องไปถ่ายรูปนะ
ใช่ บอกเลยว่าบันเทิง
จะปั่นไหม ใครที่คุยกับมันนะฮะมีคนคุย
จูจูจู รู้แค่นี้รู้แค่นี้ จูนะรู้แค่นี้นะ ตอนนี้ ชายหนุ่มผู้นั้น เขากำลังถ่ายรูปครึ่งตัวนะครับ หลังจากที่เขาได้ถ่าย MV มาเหนื่อยๆ เขาได้ถ่ายรูปของเขา เขากำลังตั้งใจโพสท่า และกำลังคิดว่าจะโพสอะไรดีนะครับ บอกเลยว่า ฝากกูถือกล้องทำไมก่อน แล้วนี้เล่นอะไรกันเนี่ย
แหมไอ้สัส
ทำไม ไม่
เราต้องยืนกันอยู่เว้ยพี่ต้องถ่ายเรายืนกันอยู่แล้วเพลงขึ้นมาปุ๊บเราค่อยเต้น เราไม่แบบยืนคุยกันก่อนไกลแต่ว่าไกล
นะเรา
ยังยืนลองยืนคุยกับเขาเต้นนะ
กำลังคุยกัน
ท่านี้นะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะไปด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
เอามานี่เอาวาง
กำลังคุยกันกำลังคุยกันนะ
ถ่ายเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เพิ่งกิน
KFC
เพิ่งกินเสร็จเมื่อกี้นี้
ใช่
ถามว่าทำไมมาถ่ายตอนนี้ลืม อีกแล้ว ก็คือตอนนี้กำลังกลับ แยกย้ายกันกลับบ้านแล้ว ก็น่าจะว่าไปหน้างานเลยมั้ง เฮ้ยอย่างน้อยก็มีคลิปปิดหรอวะ เครื่องที่เราอยู่บ้าน
ก็ว่าอยู่นั่นแหละก็ว่า ไม่ซื้อหรอ ก็ว่าอยู่ครับ ทำไมเร็วจังวะ
โอเคน่าจะว่าไปหน้างานเลย เดี๋ยวดูก่อนว่าจะตัดเป็นแค่ช่วงถ่าย MV หรือว่าจะไปถ่ายรวมกับหน้างานแข่งอีกทีเลยเดี๋ยวดูลมก่อน ก็ไม่รู้กันงั้นเดี๋ยวตัดไปเลยแล้วกัน